มาดามหมื่นล้าน นับเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ และเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับกรณรงค์เดชและศรีริต้า เจนเซ่นคู่สามีภรรยาซุปตากับการได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานเลี้ยงรับรองคณะทูตานุทูต The Inaugural เอ เอ็ม บี เอ เอส เอส เอ ดี โอ อาร์ เอส บอกกับเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยจากหลายประเทศทั่วโลกรวมกับภาครัฐและเอกชน โดยนอกจากทั้งสองจะได้เก็บรวบรวมเอาภาพบรรยากาศความประทับใจมาฝากให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมได้เข้ามาส่องและตื่นตาตื่นใจไปกับความหรูหราอลังการแบบ Exclusive แล้ว หลายคนก็ยังต้องเอ่ยปากชื่นชมความสวยงามของลุคมาดามหมื่นล้าน ที่ศรีริต้า เจนเซ่นครีเอทมาร่วมอีเวนต์สำคัญในครั้งนี้ไม่ว่าจะทรงผมชุดเดรสผ้าไทยสีสัน และลวดลายสุดวิจริต รวมถึงคอลเลกชันเครื่องเพชรบนร่างกายยากจะประเมินมูลค่า ซึ่งทุกเสียงต่างก็บอกตรงกันว่าศรีริต้า เจนเซ่นในวันนี้นั้นสวยหรูเลอค่าสมกับ status นางเอก ทั้งในจอและนอกจอจริงๆ